สบายดี พบกับ LT Vision ลาวฉีดวัคซีน สิบเก้า ให้ประชาชนกว่า สี่หมื่น คนแล้ว สื่อท้องถิ่นลาวได้อ้างคำพูดของท่านรัศมี วงคำเสา รองอธิบดีควบคุมโรคติดต่อสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ได้รายงานความคืบหน้าของการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดยมีผู้ได้รับวัคซีนโดสแรกแล้วนะครับจำนวน สี่หมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน ซึ่งรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็กลุ่มเสี่ยงทั่วประเทศเลยนะครับ รายงานยังได้ระบุครับว่าตอนนี้ยังไม่พบผลข้างเคียงเลยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีน สิบเก้า ไปแล้ว ซึ่งได้รับจากประเทศจีนนะครับ โดยลาวเนี่ยได้เริ่มฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์เมื่อสิ้นเดือนมกราที่ผ่านมา โดยมีท่านสมดี ดวงดี รองนายกรัฐมนตรี และท่านบุญคง สิหวงศ์รัฐมนตรีกระทรวง เป็นผู้รับวัคซีนโดสแรกในกลุ่มนี้ครับ โดยลาวเนี่ยได้ตรวจโรคโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ป่วยและผู้ต้องสงสัยแล้วจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย โดยนับถึงวันพุธที่ผ่านมามีผู้ป่วยแล้วเนี่ยยืนยันแค่ สี่สิบเก้า รายครับ ซึ่งหายดีแล้ว สี่สิบห้า รายนะครับ การฉีดวัคซีนรอบที่สอง จะเริ่มขึ้นตั้งแต่กลางเดือนมีนาถึงต้นเมษายนนี้ ด้านคณะกรรมการเฉพาะกิจแห่งชาติเพื่อป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของลาว คาดหวังว่าประชากรประมาณร้อยละยี่สิบ หรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านคน จะได้รับการฉีดวัคซีนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และคาดว่าอัตราความคุ้มครองของการได้รับวัคซีนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละห้าสิบ ของประชากรภายในปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะแตะที่ร้อยละเจ็ดสิบ ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะมีประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นในปีต่อๆไป ก็ขอให้อดใจรอนิดนึงนะครับ เพราะว่าจำนวนวัคซีนแล้วก็ข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งคาดว่าตอนนี้ทางรัฐบาลและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกำลังพยายามแก้ไขอย่างเร่งด่วนให้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ LT Vision ในครั้งหน้า สบายดี